สวัสดีครับพบกับลุงเอ็กพาแซ่บเช่นเคยนะครับวันนี้ลุงเอ็กจะมาทำข้าวต้มทรงเครื่องกินนะครับ ก็มีหัวไชโป๊นะครับหั่นแช่น้ำหัวไชโป๊เค็มนะครับแล้วก็มีกุ้งแห้งเนื้อครับผมแล้วก็มี ปลาหมึกแห้งครับผมแช่น้ำเรียบร้อยนะครับมีหมูสับนะครับแล้วก็มี กระเทียมรากผักชีแล้วก็พริกไทยเม็ดนะครับโขลกครับผมผัดเครื่องกันเลยครับผมใส่กระเทียมนะครับที่เราตำไว้ครับผมกระเทียม แล้วก็ เม็ดพริกไทยนะครับใส่ลงไปตามด้วยหมูสับครับผมใส่ลงไป ตามด้วยกุ้งแห้งครับผม ตามด้วยปลาหมึกครับผมปลาหมึกแห้งนะครับใส่ลงไป ตามด้วยหัวไชโป๊เค็มนะครับเราต้องแช่น้ำก่อนนะครับแล้วผัด คลุกเคล้าให้เข้ากันครับผม ตามด้วยน้ำล้างครกครับผมแซ่บแซ่บอยู่มองนี่แหละครับ ใส่น้ำมันหอยลงไป ด้วยรสดีครับผมเล็กน้อยนะครับใส่ลงไป ซอสฝาเขียวครับผมใส่ลงไปให้มันโงยตุ๊บลงไปนะครับด้วยชูรสนิดหน่อยครับผมชอบไม่ใส่เอ้ยชอบก็ต้องใส่เอ้ยไม่ชอบก็ต้องใส่โอ้อะไรวะเนี่ย แล้วตำน้ำให้เดือดนะครับแล้วเราก็ใส่เครื่องที่เราผัดใส่ลงไปให้มันโงยตุ๊บลงไปในหม้อครับผม เมื่อเคี่ยวเครื่องได้สักพักครับเราก็ใส่ข้าวสวยลงไปครับผม จริงๆถ้าเป็นข้าวสารเราก็ใส่ ข้าวก่อนนะครับตอนนี้เป็นข้าวหุงนะครับหุงใหม่ๆแล้วเราก็ใส่ลงไปครับ เสร็จเรียบร้อยครับผมข้าวแตกเม็ดแล้วนะครับโอ้โหสีสันน่าทาน รับรองรสชาติจัดจ้านครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผมปรุงกันเลยครับผมใส่พริกป่นลงไปแล้วแต่ความชอบนะครับ พริกป่นน้ำปลา ตามด้วยหอมผักชีลงไปครับผม เสร็จแล้วก็โคเรโคเรครับผมเป็นเสร็จเรียบร้อยนะครับข้าวต้มทรงเครื่องครับผม สีสันน่าทานครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับเมนูนี้ง่ายๆครับผมแต่ว่าแซ่บมากครับผมแก้อาการแห้งเหล้าได้นะครับขอบคุณที่รับชมบ๊ายบายครับผม